มันกระด้างเลยเหรอ
ใช่
อ่าไหนเดินหน่อย
วันนี้จะลงจากที่เนี่ยจะลงจากเนี้ย
อืม อ่า
ต้องตัวแข็งลงนะ
เออตัวแข็งมากเลยครับ
ตามได้ค่ะ
<laughs> สบายไหม
สบาย หลังไม่งอแล้วนะเออ
<laughs> หลังตรงแล้วอ่ะเอาใหม่หนึ่งสองสาม เจ็บเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเจ็บเส้นด้านข้างเลยเนาะ
ได้ค่ะ
ด้านข้าง
โอ้
โอ้โห
ข้างนี้โอเคนะ
เบายัง
เบาเหรอ
เนาะจากที่ติดเมื่อกี้เนาะ แขนสะโพกขาใช่ไหม
แขนหลังค่ะ
แล้วก็เราก็ไปกายภาพมาเกือบสองปีเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเคแต่มันไม่ดีไม่ค่อยดีขึ้นไม่ดีขึ้นเนาะมาที่นี่มันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
ไม่ดีขึ้น หายปวดสะโพก
โอเค
ด้านหลังกระดูกที่กกกันนะคะนั่งนั่งได้นานหน่อย
ครับ อ่า อ่า นั่งได้นานโอเค
ใช่
แล้วก็คอบ่าไหล่แขนเบาขึ้นไหม
เบาขึ้น
เบาขึ้นเนาะตอนนี้เดินได้ไกลขนาดไหนละ
เมื่อคืนนี้ไปเดินอ่ะ
อืม
เดินไปกับแปดกิโลอ่ะ
แปดกิโล <laughs> เมื่อก่อนเดินได้เดินได้ขนาดไหน
สองร้อยเมตรก็
สองร้อยเมตรก็ไม่ไหวแล้วเนาะแต่เมื่อวานเดินไปกลับพอได้อยู่เนาะแปดกิโลพอได้เนาะ
ปวดค่ะก็ ไม่ไหวแล้ว พอได้ ค่ะ
ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ละ
แปดสิบ
แปดสิบแล้วเนาะพอใจการรักษาไหมครับ
พอใจค่ะ
อ่าขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เจ็บที่ไหนบ้างครับ
เจ็บเจ็บเนี่ย
อ่า
ของกางเกงในเนี่ย
ขอบกางเกงโอเค
แล้วพอเราเราเดินมากๆเข้า
ครับ อ่า
กลางคืนตอนกลางคืนมันจะปวดเนี่ย
โอเค โอเคมาด้านหน้าใช่ไหม
ร้าวใช่ใช่
โอเค
จะให้ต้องให้ลูกสาวเหยียบทุกคืนเลย
สองข้างเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
มาสองข้างเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วเคยไปเช็คหมอนรองกระดูกหลังเสื่อมมาหรือยัง
ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วเนาะเจอไหมเจอว่าเป็นหมอนรองกระดูก
เจอหนูส่งฟิล์มให้คุณหมอดูแล้ว
โอเคนะได้ครับ
แล้วก็ชาปลายนิ้ว
ชาปลายนิ้วโอเคแล้วก็ ไออ่ะแล้วแล้ว
เวลาเดินบางทีก็รู้สึกว่าเซเซ
โอเคแล้วระดับความปวดมันอยู่ที่ระดับเท่าไหร่สะโพกลงขาถ้ามากสุดคือสิบมันปวดระดับไหน เต็มสิบไหม
เจ็บ
ระดับเจ็ดเนาะแล้วความชาล่ะ ชาชา
ชาต้องชาถ้าหนูเดินเยอะๆขึ้นบันไดเยอะๆมันถึงจะชา
อ่า อ่าอ่า อ่าแต่ชาไม่เยอะใช่ไหมชาไม่
ทำงานเยอะ ชาปลายนิ้วเนี่ย
โอเคชาเยอะไหมไม่เยอะเนาะ
หนูพอพอชาหนูก็กินยาคลายประสาทเลย
อืม โอเค
ลาลิก้าเจ็ดสิบห้าก็หาย
อ๋อ โอเคแล้วก็ถ้าไปใช้มันก็เป็นอีกเนาะ
เป็นอีก
อ่ะโอเคแล้ว รักษาแบบไหนมาบ้างครับ
ไปโรงพยาบาลก็ไปทำกายภาพ
ไหม โอเคครับ
ช็อตไฟฟ้า
โอเคครับก็ไม่อันนี้เนาะก็ไม่เปลี่ยนแปลงเนาะ
ไม่เปลี่ยนแปลงเพราะหนู ปกติชีวิตประจำวันหนู
เออ ครับ
ขายปลาสวยงาม
อ่าโอเค
หนูต้องนั่งเก้าอี้เงี้ย
ครับ
คอยลุกคอยคอยเงี้ย
อ๋อ อ๋อมันมีก้มมีอันนี้ตลอดอ่ะเดี๋ยวผมดูให้เนาะโอเคครับ
เหมือนหลังมันแข็งไง
เออมาไหนเดินให้ดูหน่อยดีกว่าเออ
นั่งนอนจะไปอย่างเงี้ย
เออ อ๋อมันกระด้างเลยเหรอ
เนี่ย ใช่
อ่าอ่าไหนเดินหน่อย
วันนี้จะลงจากที่เนี่ยจะลงจากเนี้ย
อืม อ่า
ต้องตัวแข็งลงนะ
เออตัวแข็งมากเลยครับอ่าไหนเดินไปเดินมาหน่อยอืม
เนี่ย เจ็บ เจ็บตรงเนี้ยพี่หมอ
โอ้ แข็งจริงแข็งแบบแข็งกระด้างนะครับ
ขอเข้าห้องน้ำเลยนะ
เชิญเลยครับ ทุกทีก็กระด้างอย่างเงี้ยเนาะ
กล้าง
อืมอืมโอเคมาเดี๋ยวผมดูให้ โอ้โหเป็นหุ่นยนต์เลย
เนี่ย
เดินเป็นหุ่นยนต์เลย ปวดปวดตรงเอวมากเลยเนาะ
ใช่
ปวดตรงนี้
มันจะตึงพอกลางคืนเนี่ยถึงตึง
นี้ นี้ก็คือปวดตลอดเวลาสิใช่ไหม่ตอนนี้ก็ปวดอยู่ตลอดเวลาระดับเจ็ดตลอดเวลาโอ้
ใช ใช่
โอเค
เนี่ยมันจะ
พลิกตัวกันสิสบายไหม
ข้างนี้สบาย
เออใช่ไหม
เหลือเหลือแต่ข้างนี้
เออเออเห็นไหมข้างซ้ายสบายขึ้นเนาะ
ข้างนั้นสบายกว่า
เออสบายง่ายเนาะเห็นไหมไปเบาเลยเนาะ
ใช่ ไปเบา
ไปเบาเลยเห็นไหมทุกทีนี่กว่าจะไปได้นี่ช้าเลยนะ
ใช่ขาเนี่ยเหมือนข้างนี้ข้างนี้
เออดีละ
เนี่ยข้างนี้เจ็บ
เออได้ยังไม่ได้ทำเอาไว้ก่อน
เออ
<laughs> โอเค
ข้างบางข้างหน้าข้าง
<laughs> สบายไหม
สบาย ข้างนี้หนักเลยนะหลังไม่งอแล้วเออ
<laughs> หลังตรงแล้วเหรอ
ตรงนี้ตรงนี้แรกมาหลังแข็งเลย
เออเมื่อกี้เดินจากกับหุ่นยนต์ <laughs> อ่ะเรา
โป๊ะเลยอ่ะ ใช่เลย
งอขาง่ายไหมงอขา สบายไหม
ค่ะ
เออ โอเค
ข้างนี้ยังหนัก
อ่ะเราทำข้างเดียวอยู่ <laughs> ข้างซ้ายเบาแล้วเนาะ
ค่ะ
เบากี่เปอร์เซ็นต์ละความรู้สึกเรา
ห้าสิบแล้ว
ห้าสิบละดีมากได้ครั้งแรกได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้ว
เออ โอเคเลยอ่ะดูที่หลังแข็งนะ
เออ นี่เดินอิสระเลยแล้วแล้วก็นอนพลิกตัวจะง่ายแล้ว
ใช่แต่นี่เดินหลังแข็งมากเลยอ่ะจ้ะ
อ่ะเอาใหม่ <laughs> หนึ่งสองสาม เจ็บเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเจ็บเส้นด้านข้างเลยเนาะ
รักค่ะ
ด้านข้าง
โอ้
โอ้โหแต่มันขึ้นอยู่นะแต่มันไม่สุดแล้วก็เจ็บเนาะ
เจ็บ
เจ็บเจ็บระดับไหน <laughs> ถึง
ร้อยร้อยก็ห้าสิบ
เออประมาณห้าโอเคมา มาโชว์เลยอ่ะลุก
ไม่ต้องมีลุกมา
พลิกตัวเออ มามาโชว์ข้างนอกนี่
วิ่งเลยวิ่งเลย ดีไหมโอ้ยหน้าตาสดใสขึ้นเลยอ่ะ
เออ
เลือดลมเดินสะดวกเลย
ไม่ปวดแล้วอ่ะ
<laughs> อ่ะยกแขนสิ
หลังไม่งอแล้ว
จริงจริง หน้าหน้ามันเนียนมากมันเออ
เออ สบายไหม
นี่ยังขาดอยู่
ข้างๆนั้นยังไม่ได้ทำ
จริงชอบไปทำงานหนักหมอเขาชอบทำงานหนักเนี่ยเขาขยัน
<laughs>
ทำงานหนักไม่เชื่อหมอ
ข้างนี้โอเคนะอืม
เบายัง
เบาเหรอ
เนาะจากที่ติดเมื่อกี้เนาะ
จากที่เดินหลังหลังแข็งอ่ะนี่เดินหลัง
เขาชอบเขาชอบ
เออ
แข็งโป๊กเลยอ่ะ
ทำงานหนัก ทางเนี้ย
<laughs> เอายังได้ยังได้แล้วเนาะ
เอ อ
โอเคเรียบร้อยเบาขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ละแขน
พูดไปที่เขาถ่ายรูปพูดเลยพอจับกล้องอยู่พูดไปเลย
แขนอ่ะแขนหาย
บอกดีมากดีมากคุณ
แข ซ้ายอ่ะ
โอเค เดี๋ยวก็ถึงเส้นชัยละ โอเค
หมอเขาจับวิดีโออยู่พูดไปเลย
ครั้งที่แล้วเราทำข้างไหน
ข้างซ้าย
เบาขึ้นไหม
เบา
ข้างซ้ายเบาละ โอเค
แต่ก็ ไม่รู้ว่า
ฮะ
ไปนอนปวดไปนอนอะไรเองหรือเปล่า
เออเออ
มันรู้สึกว่าปวดเหมือนเดิมไง
อ๋ออ๋อ ไม่เป็นไร แต่ว่าช่วงแรกเบายาวเบายาวขนาดไหน
เบาเบาเบา
เบายาวนานไหม
สามอาทิตย์
สามอาทิตย์แล้วเพิ่งกลับมาใช่ไหม
ใช่เนี่ยเพิ่งกลับมาก่อนจะมาหาหมอเนี่ย
เออ ไม่เป็นไรมันมันมัน มัน มันค้างอยู่ อ่ะ เดี๋ยวสู้ต่อ นี่ครั้งที่สอง มา โอเค
ได้
ได้แล้วเนาะ ซ้ายเบาแล้วเนาะ
สายเบาแล้ว
มา ทำข้างขวาต่อ แต่เมื่อกี้ยังขัดอยู่เนาะ
ใช่
ทำแล้วเบาเลย
โอ้เดินตกใช่ไหม
<laughs>
ตรงไหม
ได้ไหม ข้อเท้า
เดียวครั้งที่แล้วจะได้ข้อเท้าได้
ได้ไหมข้อเท้าได้ เบาขึ้นเนาะ วันนี้ได้สองข้างแล้วนะ
ค่ะ
โอเค <laughs> หนีบก่อนนะ ยกขาสิ ดึงขาสบายไหม
สบายค่ะ
สบายขึ้นเนาะ
ใช่
ทุกทีมันจะขัดขัดไหม
ขัดขัดใช่ค่ะ
ขัดขัดเนาะ อันนี้ดึง ดึงง่ายเลยใช่ไหม
ใช่
เออ โอ
ทุกทีต้องเอามือประคอง
้ อ่า ทุกทีต้องอันนี้เนาะ แต่อันนี้ยกขึ้นมาง่ายเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ แล้วทีนี้ดูหายใจสิ หายใจสบายขึ้นไหม หายใจได้ลึกขึ้นไหม
ได้ค่ะ
ลึกขึ้นเนาะ เออ
ไม่ค่อยขัด
ไม่ขัดแล้วเนาะทุกทีจะขัดเหรอ
ค่ะ ใช่
โอเค ดีเลยครับ เรียบร้อย สบายไหม
ค่ะ
สบายแล้วเนาะ ยกขึ้นข้างบนหน่อย เออ แล้วก็กระชากลงมา โอเค กระชากมาด้าน ด้าน ด้านข้าง อ่ะ ยกขึ้นไป เหมือน เหมือนเราจะถอดเสื้อ อ่ะ แล้วก็ เออ แล้วก็กระชาก ชากลงมา เออ นั่นแหละ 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 เออ นี่แหละ ทำอย่างนี้บ่อยๆ สะบักมันจะได้ไม่ติดเนาะ
จ้ะ
โอเค ไอ้ครั้งที่แล้วที่ทำไปคือข้อเท้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ข้อเท้าคือมันเจ็บเหรอ หรือมันยังไง
เจ็บเนี่ย
เออ แล้วทำแล้วสบายไหม
สบายขึ้น
แล้วก็มีแรงขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกไอ้ข้อเท้ามันแรง มันอันนี้เหรอ มัน มันติด มันมันเจ็บใช่ไหม
มัน
มันถึงไม่มีแรง
เจ็บ ใช่
แล้วตอนนี้เขย่งได้แล้วยัง นั่นแหละ ดีขึ้นนะ ทุกทีเขย่งจะเจ็บใช่ไหม
ใช่
เออ โอเค ดีละ ดีละ เขย่งได้ละ ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ละ
เดินตรงแล้วค่ะ
เออ
เจ็ดสิบแล้วคุณหมอ
<laughs> เจ็ดสิบ ตอนแรกเห็น เห็นเดิน ไม่ ไม่ได้เดินอย่างนี้เนาะ
ใช่เขาเดินแบบโอ้โหเขาเดินแบบว่า
เดิน
ขึ้นหน้าเลยอะ
<laughs> เดินยังไง
มันไปเดินแบบหลังไม่ตรงหลังจะโค้งๆแล้วแบบหน้าไม่ดีหน้าแบบเหมือนเราปวดแล้วหน้ามันจะขึ้นหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ปวดใช่ไหม ตอนนี้เป็นไง
เออดูหน้าเขาก็ดี
ได้ดีขึ้น
ไป ตุ๊กเลยเดินดีว่าหน้าก็ดีด้วย
เลยเลยมาเลยเนาะมารักษาเลย
เดินดีแล้วหน้าก็ดี ตอนตอนตอนนั้นเดินก็ไม่ดีหน้าก็ไม่ดี
สบายขึ้น เออหน้าก็โอ้ไม่สบายเนาะใช่ไหม
หน้าก็บอก หน้าก็บอกว่า ปวดในในหน้าก็ดี
<laughs> โอเค
เลย
ได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่า
หลังตรงขึ้นนะลูก
<laughs> เป็นไงบ้างคะคุณแม่เดิน
ดีขึ้นไหม
ไม่เหมือนเพนกวินแล้วค่ะ
ไม่เหมือนเพนกวินแล้ว <laughs> มาสัมภาษณ์ก่อนนั่งนี่ก่อน <laughs> คือ อันนี้มาครั้งที่สี่เนาะ
ค่ะ
อยากจะทราบว่าก่อนจะมานี่มันมันเจ็บระดับไหนบ้างครับ
เกือบร้อย
<laughs> ปวดเต็มสิบเลยเหรอ
เป็ดใช่
ทั้งทั้งคอทั้งตัวเลยเหรอ
ทั้งตัว ใช่ค่ะ
คอบ่าไหล่แขนสะโพกขาใช่ไหม
แขนหลัง ค่ะ
แล้วก็เราก็ไปกายภาพมาเกือบสองปีเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเคแต่มันไม่ดีไม่ค่อยดีขึ้นไม่ดีขึ้นเนาะมาที่นี่มันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
ไม่ดีขึ้น หายปวดสะโพก
โอเค
ด้านหลังกระดูกที่กกกันนะคะนั่งนั่งได้นานหน่อย
ครับ อ่า อ่า นั่งได้นานโอเค
ใช่
แล้วก็คอบ่าไหล่แขนเบาขึ้นไหม
เบาขึ้น
เบาขึ้นเนาะตอนนี้เดินได้ไกลขนาดไหนละ
เมื่อคืนนี้ไปเดินนะ
อืม
เดินไปกับแปดกิโลอ่ะ
แปดกิโล <laughs> เมื่อก่อนเดินได้เดินได้ขนาดไหน
สองร้อยเมตรก็
สองร้อยเมตรก็ไม่ไหวแล้วเนาะแต่เมื่อวานเดินไปกลับพอได้อยู่เนาะแปดกิโลพอได้เนาะ
ก็ ไม่ไหวแล้ว พอได้ ค่ะ
ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ละ
แปดสิบ
แปดสิบแล้วเนาะโอ้ดีเลยพอใจการรักษาไหมครับ
ค่ะ พอใจค่ะ
โอเคดีเลยเดี๋ยวเราก็ไประวังเรื่องท่าทางต่อเนาะ
ค่ะ
แล้วก็กดคลายเองเป็นแล้วใช่ไหมครับ
เป็นแล้วค่ะ
โอ้ดีเลยพอใจการรักษาไหมครับ
พอใจค่ะ
อ่าขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ